สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวด่วนวันนี้ครับไปกันที่จังหวัดพิษณุโลกครับอำเภอเมืองตำบลมะขามสุกพบชาวบ้านและก็เกษตรกรครับประสบปัญหาศัตรูพืชระบาดโดยเฉพาะหอยทากยักษ์แอฟริกาแล้วก็หอยทากสวนครับ ซึ่งสร้างความเสียหายมหาศาลต่อผลผลิตทางการเกษตรของไทยอย่างต่อเนื่อง ซึ่งปัญหานี้ครับได้ส่งผลกระทบต่อ ปากท้องของเกษตรกรและคุณภาพชีวิตครับ ซึ่งวันนี้เรามีรายงานสดจากพื้นที่ที่รับผลกระทบครับคุณวันนี้รายงานข่าวครับ
ค่ะ คุณอนุสิทธิ์ ขณะนี้ฉันได้ยืนอยู่กลางแปลงผักของป้าศรีที่ได้รับความเสียหายถึง 80% การเข้าทำลายของหอยทาก ป้าคะ ปัญหานี้เนี่ยสร้างความเดือดร้อนมากแค่ไหนหรอคะ
ก็สำหรับตัวป้าเองแล้วก็ครอบครัวนะป้าก็รู้สึกว่า ขัดสนขึ้นเล็กน้อยเพราะว่าป้าเนี่ยต้องไปหางานข้างนอกทำเพิ่มเนื่องจากไอ้ผักของป้าเนี่ยมันโดนหนอนกินแล้วมันก็ทำให้ราคาตกป้าก็ได้เงินน้อยลง แต่พอป้าก็พยายามแก้ปัญหาของป้าแล้วก็คือป้าเห็นเขาใช้ไอ้พวกสารเคมีกันป้าก็ไปซื้อตามเขา เออแล้วพอเอามาใช้มันก็ใช้ได้ดีนะแต่ว่าหมาที่บ้านป้าเนี่ยบ้านข้างๆก็ตายไปแล้วตัวหนึ่งแล้วของป้าเนี่ยก็ยังป่วยอยู่ มันเหมือนจะไปกินอะไรพวกนี้ป้าก็เลยจะหยุดใช้มันก็ไม่ได้ไงเพราะว่าป้าก็ต้องการ ผลิตภัณฑ์ ผลผลิตทางการเกษตรที่มันสมบูรณ์เนาะมันจะได้ขายได้ดี
แล้ววิธีการธรรมชาติอย่างพวกน้ำหมักชีวภาพล่ะ
ป้าก็เคยใช้กับลุงสมหมายเนี่ยแถวๆนั้นน่ะ เออป้าก็ยืมเขามาใช้ก็ลองหว่านแต่ป้าต้องหว่านทั้งเช้าทั้งเย็นเลยทุกวันทั้งอาทิตย์ป้าก็ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นเพราะว่าป้าต้องช่วย ลูกเนี่ยเลี้ยงหลานด้วยเนาะก็ยังเล็กป้าก็เลยไม่ค่อยมีเวลาป้าก็เลยไม่ได้ใช้
ว้าว ปัญหาเกษตรกรไม่ได้ต้องการแก้ไขแค่ที่ปลายเหตุ แต่ยังต้องการ
ค่ะ
นวัตกรรมเม็ดชีวภาพปลดปล่อยสารไล่หอยทากจากใบสาบเสือมาแนะนำค่ะ
ป้าว่าป้าคงใช้ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันน่าจะต้องแพง
ไม่แพงหรอกค่ะนวัตกรรมนี้นะคะ1 กิโลเพียงราคาไม่ถึง50 บาทเท่านั้นนะคะ
50 บาท ใช่ค่ะ แต่ว่ามันเป็นนวัตกรรมแต่ป้าใช้เทคโนโลยีไม่เป็นหรอกป้าว่ามันต้องใช้ยากป้าใช้ไม่เป็น
ไม่ยากหรอกค่ะป้าศรีเพียงแค่หว่านรดน้ำสารสกัดจะสามารถไล่หอยทากได้ถึง1 เดือนเลยนะคะ
ได้1 เดือนเลยป้าไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว
ใช่งั้นหนูขออนุญาตทดลองให้ดูนะคะ เพียงเท่านี้แล้วก็รดน้ำสามารถอยู่ได้ถึง1 เดือนเลยนะคะ
ซึ่งผลิตภัณฑ์นี้ใช้วัชพืชที่พบได้ทั่วไปอย่างใบสาบเสือในการทำ โดยนำมาสกัดเพื่อเอาสารกลุ่มฟีนอลิกที่มีฤทธิ์ในการยับยั้งหอยทาก นอกจากนี้ยังมีการตรวจสอบคุณภาพอย่างมีประสิทธิภาพ ตั้งแต่การศึกษารูพรุนและความสม่ำเสมอของผิวผลิตภัณฑ์ มีการวัดปริมาณสารออกฤทธิ์ที่ปลดปล่อยออกมา ไปจนถึงการทดสอบกับหอยทากในแปลงทดลองจริง เพื่อสังเกตดูพฤติกรรมของหอยทากที่เปลี่ยนแปลงไป
หลังจากที่ได้มีการแนะนำผลิตภัณฑ์แล้ว ป้าศรีได้มีการทดลองปลูกผลผลิตโดยการใช้ผลิตภัณฑ์หว่านไปตั้งแต่การเริ่มปลูก
คุณอนุสิทธิ์คะ หลังจากที่ป้าศรีเนี่ยได้ทดลองใช้เม็ดชีวภาพปลดปล่อยสารไล่หอยทากมา1 สัปดาห์สถานการณ์เนี่ยก็ได้ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ป้าคะ ทดลองใช้เนี่ยเป็นไงบ้างเหรอคะ
อ๋อนี่ดูได้เลยป้ามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนป้าไม่ต้องไปทำงานเสริมป้าขายแค่กะหล่ำปีป้าก็อยู่ได้ป้าเลี้ยงหลานได้อย่างสบายใจแล้วก็กะหล่ำปีป้าก็มีคุณภาพโตได้โตดีหัวใหญ่กว่าแปลงลุงสมหมายข้างๆอีก ป้ารู้สึกดีใจมากเลยที่แม่หนูคนนั้นโทรมาแนะนำป้าวันนั้น
ขอขอบคุณคุณวันนี้ที่รายงานข่าวที่น่าสนใจนี้นะครับ หวังว่าสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้นะครับจะเป็นทางออกที่ยั่งยืนให้แก่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะครับสำหรับข่าวด่วนวันนี้ขอสวัสดีครับ